สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้หน่อยมีหัวข้อแล้วนะคะ หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ ตัวตนใหม่นะคะกำลังจะดึงดูดสิ่งใดนะคะ มาให้กับคุณ ตัวตนของคุณคนใหม่ มันอาจจะถึงเวลาแห่งการ transform นะคะ มันถึงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง สิ้นปีมาทีไรเนี่ยหน่อยเชื่อว่าทุกคนจะมานั่งคิดละ มาดูแล้วว่าที่ผ่านมาย้อนหลังเนี่ยนะคะ ชีวิตเป็นยังไงนะคะ มีอะไรที่ควรแก้ไขปรับปรุง มีอะไรที่ควรตัด มีอะไรที่ควรไปต่อ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า คนที่มาเห็นคลิปนี้เนี่ย มีอะไรใหม่ๆที่เกิดกับคุณ หรือสิ่งที่คุณจะพยายามที่จะปรับตัวเป็นคนใหม่ หรือเป็นอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เป็นคนใหม่มาสักพักแล้วเนี่ย จะดึงดูดสิ่งใดมาให้กับคุณนะคะ เรื่องราววันนี้หน่อยใช้ไพ่สำรับนี้ อาจจะมีเสริมนะคะ ตอนท้าย เดี๋ยวขอดูจังหวะก่อนนะคะโอเคมา ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้การอ่านไพ่ของหน่อยการสื่อสารการเป็นสื่อกลางในการสื่อสารจากจักรวาลครูครูบาอาจารย์ของรักษา Higher Self นะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขอให้การสื่อสารของหน่อยเป็นไปด้วยความราบรื่น แล้วก็ตรงประเด็นน้อมรับแต่พลังงานที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆไปนะคะทุกคน คุณคนใหม่นะคะ จะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต The High Priestess แปดเหรียญ โอ้โห แล้วก็หนึ่งเหรียญค่ะ น้อมรับเลยนะคะทุกคน ตัวตนคุณคนใหม่ คุณจะกลายเป็นคนที่เข้าไปอยู่ในตัวตน อันนี้มันเด้งออกมาก่อนเนาะ อ่านทีละใบนะคะ ตัวตนคุณคนใหม่เนี่ยว่าคุณจะเข้ามาอยู่ในจุดที่เรียกว่าการตื่นรู้ การเห็นคุณค่า การให้ความสำคัญของตัวเองมากขึ้น กว่าที่ผ่านมา เพราะว่าที่ผ่านมาคุณจะอาจจะใช้ชีวิตโดยการที่ ไหลลื่นไปเรื่อยค่ะ อาจจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญในเรื่องของจิตวิญญาณภายใน ตัวตนความรู้สึกคุณค่าของตัวเองมากนักค่ะ The High Priestess แต่ว่าก็ยังเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวมีความลึกลับนะคะ ชอบเก็บความรู้สึก มีอะไรก็ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยเหมือนเดิมนะแต่ว่าคุณมีความสุขไง คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นค่ะ อยู่แล้ว และยิ่งคุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่นะ คุณยิ่งจะกลายเป็นคนที่เห็นคุณค่ารู้คุณค่าของตัวเองอะ จากที่เมื่อก่อนอาจจะแบบรักตัวเองอยู่แล้ว แต่ตอนนี้อาจจะทั้งรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ได้เห็นไหมคะ บางคนมาทางด้านสายจิตวิญญาณการตื่นรู้แบบชัดเจนเลยนะ The High Priestess เนี่ยก็คือผู้หญิงผู้ชายที่มีความลึกลับ ชอบศาสตร์แห่งความเชื่อความศรัทธาสิ่งลึกลับนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือหน่อยว่าตัวตนของคุณคนใหม่อะค่ะ คุณจะเข้ามาในกระบวนการของการพัฒนานะคะ ภายในของตัวเองมากยิ่งขึ้น อาจจะรักความสงบมากยิ่งขึ้นนะคะ มีกิจกรรมที่ทำกับตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้เคยให้ความสำคัญในเรื่องของการดีท็อกซ์ อ่า เรื่อง toxic ต่างๆออกไป เพราะคุณยังรู้สึกว่าก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ แต่บางทีอะค่ะ คนเราทุกคนพอมันใช้ชีวิตมาจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอะไรที่ตัดได้ตัด อะไรที่ปล่อยได้ปล่อย อะไรที่สามารถที่จะละวางนะคะ ตัดทิ้งได้ก็คุณควรที่จะตัดทิ้งค่ะ หน่อยว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ดูมีความลึกลับมีชั้นเชิงมากยิ่งขึ้น ต่อไปบางคนอาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม บางคนอาจจะมี plan นะคะ ไปแต่งเติมเสริมเสริมหล่อเสริมสวยนะคะ ปรึกษาหมอนะคะ เพื่อที่อยากที่จะ คือภายในของเรามันมีความเต็มตื้นแล้วไงคะ อืม รักตัวเองดูแลสุขภาพทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วนั้นนะคะ ภายนอกคุณก็อยากที่จะพัฒนามากขึ้นโดยการที่บางคนนะคะ อาจจะทำเกี่ยวกับเรื่องมี plan นะคะ หรือว่าเพิ่งผ่านการทำศัลยกรรมมานะคะ การแต่งเติมเสริมหล่อเสริมสวย เสริมบุคลิกภาพให้ตัวเองนะคะ มันเป็นการเพิ่ม เพิ่มคุณค่าทางใจให้กับตัวเองด้วยนะ คนที่สวยทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอก แล้วก็ภายนอกดูดี ดูหล่อ ดูสวย ดูมีบุคลิกที่ดีนะคะ อะไรเติมได้นะคะ อะไรแต่งได้เนี่ย คุณก็จะทำ บางคนอาจจะหันเหมาทำเกี่ยวกับเรื่องนะคะ ทางโลกออนไลน์ หรือเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม แฟชั่นนะคะ ความสนใจต่างๆ ก็มีความเป็นไปได้ บางคนอาจจะกลายเป็นคนที่คนรอบข้างเนี่ย เขาสัมผัสได้ว่าคุณเนี่ย เหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้กับคนอื่นๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นไลฟ์โค้ช บางคนอาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาต่างๆ หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มองทะลุปุโป่งมากยิ่งขึ้น ตัวตนของคุณคนใหม่นะคะ จะเข้าสู่กระบวนการแห่งการตื่นรู้ สายบำบัด สายจิตวิญญาณ สายความเชื่อความศรัทธามากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีความเชื่อความศรัทธามันก็อยู่คู่คนไทยมาช้านานเนาะ หรือว่าไม่ใช่คนไทยก็คือคนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ คำว่าความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันใกล้เคียง มันอยู่ใกล้กับคำว่าความงมงายนะคะ แต่คนกลุ่มที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะค่ะ สิ่งที่คุณเชื่อที่คุณศรัทธามันมาจากประสบการณ์ชีวิต มันมาจากสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ได้พบได้เห็น ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง คุณตรงจึงเชื่ออย่างหมดใจนะคะ อืม ตัวตนคนใหม่ คุณเวอร์ชั่นใหม่นะคะ จะนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณ แปดเหรียญค่ะ บางคนก็อยู่ในจุดที่เรียกว่า มีความสุขกับทุกวินาทีของการใช้ชีวิตนะคะ คุณไม่ได้สนใจนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะทำงานหาเงินนะคะ เร่งรีบเพื่อที่จะให้อยู่ในจุดที่สูง เพื่อที่จะให้อยู่ในจุดที่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง เพื่อที่จะให้ได้อยู่ในจุดที่เรียกว่าทุกคนต้องได้รู้ว่าฉันเก่งอย่างไร ฉันเชี่ยวชาญอะไรนะคะ แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งอะ พอถึงคุณได้รู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงอะ มันคือการที่เราได้เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็รักตัวเอง แล้วก็มัน มันเป็นพลังงานที่มันสะท้อนออกไปให้คนอื่นๆ คนรอบข้างเขารู้อะนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ให้คุณค่าในเรื่องของภายในมากขึ้น พอยิ่งคุณเป็นอย่างนี้เท่าไหร่ ยิ่งอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งได้มีการพินิจพิจารณาเห็นไหมคะ ส่องกระจก คือเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ อ่า อาจจะส่องกระจก หรืออาจจะมา อืม ทบทวนเรื่องราวในชีวิต นะคะ แล้วก็จะดูว่าอะไรที่มันสมควรหรือไม่สมควร อะไรที่ควรอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ อย่างที่ว่านะคะ ของคุณน่ะเป็นคนใหม่ที่ณตอนนี้นะ สิ่งที่คุณโฟกัสนอกจากตัวเองแล้วอ่ะ มันก็คือการที่คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตได้กลมกลืนไปกับคนอื่นๆ โดยที่บางทีเนี่ย คุณอาจจะมีความแปลกแยกแตกต่าง แต่คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยว หรือเป็นที่ ไม่ต้องการของคนในสังคม คุณจะไม่คิดอย่างนั้น เมื่อก่อนเนี่ยดิ้นรนเพื่อที่จะให้เป็นที่ยอมรับของสังคม เพราะคิดว่ายิ่งอยู่ในจุดที่สูงเป็นที่ยอมรับของคนมากมาย แล้วจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข อันนั้นน่ะคืออดีต แต่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตเนี่ย คุณคนใหม่ที่คุณเป็นอยู่ณวันนี้ค่ะ แค่คุณได้ทานในสิ่งที่อยากทาน แค่คุณกินอิ่มนอนหลับ แค่คุณมีเสื้อผ้า แค่คุณมีงานนะคะทำ แค่คุณสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น หรือไม่เบียดเบียนตนตัวเองเนี่ย แค่นี้มันก็คือความสุขของคุณแล้วนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ ไม่ชอบที่จะ ตอนนี้นะคะ คุณคนใหม่ ไม่คิดที่จะโอ้อวด คุณคิดว่าภาพลักษณ์ภายนอกหรือสิ่งที่มันเป็นของฟุ่มเฟือยภายนอกอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาไปได้ นอกจากพลังภายในของตัวคุณ เพราะอย่างที่บอกบางคนน่ะ ต้องใช้รูปร่างหน้าตา อยากที่จะพัฒนาตัวเอง ในเมื่อพัฒนาตัวเองจากภายในแล้วภายนอกก็อยากที่จะดูดีนะคะ ดูมีแบบมีออร่า หรือว่าอยากสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เพราะบางคนอาจจะต้องได้ใช้รูปร่างหน้าตา แต่สำหรับบางคนนะคะ เขารู้สึกว่าปัจจุบันตัวตนของตัวเองเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ มีความสุขอยู่ได้ ทานอะไรก็อร่อย อะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวที่ไหนก็ยังมีความสุข อันนี้ก็จะเป็นพลังงานของคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่รู้สึกว่าชีวิตตอนเนี้ยนะคะ ที่หามาได้ที่ดิ้นรนมากมาย ไม่ได้เพื่อต้องการการยอมรับจากคนอื่น แต่เพื่อที่จะให้ตัวเองมีความสุขกับปัจจุบัน สิ่งที่ได้รับตรงหน้าแค่นั้น คุณก็มีความสุขแล้วอะค่ะ แล้วชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ตัวตนใหม่ของคุณ new version ของคุณค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ ตอนนี้น่าจะกลายเป็นคนที่มีพลังงานดึงดูดเห็นไหมคะ อยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยการจราจรผู้คนต่างๆ แต่คุณมีสิ่งหนึ่งที่คุณได้เห็นที่คุณมีแล้วรู้สึกว่ามันมีค่าสำหรับตัวคุณ หนึ่งเหรียญในสำรับอื่นเนี่ยจะเป็นเหรียญใหญ่ๆที่นะคะ เหมือนตกมาจากฟากฟ้า หน่อยว่าชีวิตของคุณน่ะ เมื่อได้รู้แล้วว่าแก่นสารที่สำคัญของตัวเองคืออะไรอะนะคะ คุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณมีในตัวคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับคุณ มันสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะต่อยอด ตอนเนี้ยคุณในเวอร์ชั่นใหม่อ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีที่คุณมีในสิ่งที่คุณมี คุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็น คุณพอใจ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่คุณหามาได้ที่คุณนะคะ สร้างมันขึ้นมา แล้วหนึ่งเหรียญเนี่ยมันคือดวงของคนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ เป็นช่วงกอบโกย เป็นช่วงนาทีทองของชีวิตค่ะ เห็นไหมคะ มีคนมากมายก็จริงนะ คุณเริ่มจะไม่แบบ ไม่ได้โฟกัสนะคะ สิ่งที่มันเป็นของนอกกาย แต่คุณโฟกัสสิ่งที่คุณมีอะค่ะ คุณจะนำไปต่อยอด คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีณเวลาเนี้ย มันมี มันมีคุณค่าและมีความสำคัญกับคุณนะคะ โฟกัสให้ถูกจุด คุณในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยคือคนที่สามารถที่จะโฟกัสนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตได้ หนึ่งเหรียญน่ะ มันคือการเริ่มต้น บางคนนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นปรับ mindset ใหม่ ปรับความคิดตัวเองใหม่ ปรับทัศนคตินะคะ ปรับตัวตนเพื่อที่จะสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย มีชีวิตที่หลังจากนี้ค่ะ ไม่ต้องยึดติด เนี่ย มัน มันเป็นคนที่ไม่ยึดติดนะคะ เหมือนเวอร์ชั่นคุณคนใหม่เนี่ย คือคนที่แบบว่าปล่อยวางได้เยอะให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ไม่ยึดติดค่ะ อยู่คนเดียวได้ เส้นทางสายนี้เดินทางคนเดียวก็ได้ ไม่มีเหงาค่ะ เพราะคุณยังมีสิ่งที่คุณอยากจะทำอีกเยอะแยะมากมาย เพราะตัวตนใบแรกของคุณคือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง สิ่งนี้มันยังเป็นสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะ ถึงแม้ที่ผ่านมาเนี่ย คุณพยายามที่จะให้เป็นที่ยอมรับแก่ใครหลายๆคนแต่ว่าการที่เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงหรือว่ายิ่งนานวันยิ่งรักความสงบมากเท่าไหร่ คุณยิ่งกลายเป็นคนที่เดินออกมาจากความวุ่นวาย เดินออกมาจากจุดที่เรียกว่ามันคือความ toxic มันคือสังคมจอมปลอมอะนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยนะคะ มันกำลังจะนะคะทำให้ชีวิตคุณหลังจากนี้ หลังจากที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้ หากพลังงานตัวตนของคุณตรงกับสิ่งที่หน่อยพูดมานะ ก็สามารถดูต่อได้เลย หนึ่งเหรียญเนี่ย ยิ่งคุณกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ หรือยิ่งคุณกล้าที่จะเดินหน้าด้วยตัวเอง นะคะ ฝึกฝนตัวเองด้วยตัวเอง กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ กล้าที่จะปรับ mindset ของตัวเองได้เร็วเท่าไหร่อ่ะ ชีวิตของคุณยิ่งจะไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น แล้วณเวลานี้หน่อยรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อ่ะ คุณต้องรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ทำไมมันง่ายจังเลย มันทำไมใช้ชีวิตได้ง่ายจังเลย สบายสบายค่ะ แค่กินอิ่มนอนหลับ แค่มีเสื้อผ้า แค่มีของจำเป็น ไม่ได้ขาด ไม่ได้ ไม่ได้ขัดสนนะคะ เมื่อฉุกเฉินก็ยังสามารถที่จะ หามาได้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยไม่ได้ต้องการความจำเป็นใดๆนะ อืม คำแนะนำ นะคะ อืม มีใจบุญสุนทาน ความลับนะคะ คนที่มีพลัง นะคะ โอ้โห พลังไม่พอ ความมั่นคงมาเต็มค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ อย่างที่หน่อยบอกบางคนอาจจะทำเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ อ่า อาจจะไม่ได้ทำโดยธุรกิจนะ อาจจะเป็นในลักษณะที่อยากที่จะกลับมาเป็นคนที่ฝึกปฏิบัตินะคะ ได้นั่งสมาธิ ได้ปฏิบัติ ได้สวดมนต์นะคะ เล็กๆน้อยๆไปนะคะ อืม อ่ะ โอเค มันเยอะ ก็เอาตามนี้เลยละกันเนาะ เด้งออกมา เยอะแล้ว <laughs> อ่ะ นะคะ คุณก็ยังเป็นคุณค่ะ คุณก็ยังเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่เป็น จิตใจดีอะนะคะ ถึงแม้จะอยู่ในจุดที่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายแล้ว อยู่ในจุดที่แค่มีชีวิตที่ ไม่ได้ติดไม่ได้ขัด มันคือความสุขของคุณแล้วอะ แต่คุณเชื่อไหม คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรอะ ก็จะนึกถึงคนอื่นๆเสมอค่ะ แล้วเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานด้วยนะ ให้ทั้งกับสัตว์เลี้ยง ให้กับน้องหมาน้องแมว หรือบางคนเนี่ย อาจจะให้กับดวงวิญญาณสัมภเวสีผีไร้ญาติ หรือบางคนอาจจะทำบุญทำทานเกี่ยวกับโรงพยาบาลเด็ก นะคะ หรือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เด็กที่ อ่า โดนทอดทิ้ง เด็กกำพร้าต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณเนี่ยนะคะ คำแนะนำเลยคือ คุณถ้าถ้าใครไม่ได้ทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ หรือว่าไม่จำเป็นต้องใช้ตัวตนใช้รูปร่างหน้าตานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่าบางอย่างอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องบอกใครนะคะ เพราะว่าตัวตนจริงๆของคุณน่ะ ณ เวลานี้จริงๆก็ไม่ใช่คนที่ชอบอวดอ้างโพธนา อะไรบางอย่างที่เก็บเป็นความลับได้ก็เก็บค่ะ เพราะว่าคนในทุกวันนี้อะนะคะ ต้องบอกเอาไว้เลยว่าเรื่องผลประโยชน์เรื่อง อ่า ความแข่งแย่งชิงดีมันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นหากคุณคิดที่จะทำอะไรลงทุนทำอะไรนะคะ ไม่ต้องบอกให้ใครรู้ค่ะ ในเส้นทางการเริ่มต้น แต่ให้เขาเห็นในวันเวลาที่คุณประสบความสำเร็จที่คุณสามารถที่จะทำออกมานะคะ ได้อย่างแบบนะคะ มีประสิทธิภาพแล้วนะคะ แล้วคุณเป็นลูกหลักของจักรวาลด้วยนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้ อ่า ปรับ mindset ใหม่ ปรับแนวคิดใหม่นะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องของการทำอะไรที่มันเป็นในทิศทางที่ถูกที่ผิดมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนก็อย่างที่ว่าอาจจะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวนะคะ เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนที่เมื่อก่อนอาจจะดิ้นรนเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่พอคุณมาอยู่ในจุดที่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่านิ่งมากขึ้นแล้วอะ ทุกคนต่างก็มีชีวิตสามารถที่จะเอาตัวรอดได้แล้วอะ คุณก็เริ่มกลับเข้ามานะคะ เขาเรียกว่าให้เวลากับตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง คือบางคนน่ะ รับผิดชอบครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง แล้วทีเนี้ยพ่อแม่พี่น้องลูกหลานของเราเมื่ออยู่ในจุดที่เขาสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะคะ ขึ้นไปถึงฝั่งแล้วอะค่ะ เรือจ้างอย่างเรามันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องได้มาบูรณะ ซ่อมแซมดูแลตัวเองอย่างจริงจัง คือคนทุกวันนี้อะค่ะ เท่าที่เห็นนะ คนที่มีภาระหน้าที่ทางครอบครัวหรือสิ่งที่ต้องใช้จ่ายนะคะ ใน ในชีวิตประจำวันเนี่ย เหนื่อยมาเยอะกว่าจะถึงจุดที่มันเป็นเวลาของตัวเองอะ ก็อาจจะเลยวัย สามสิบ ปลาย สี่สิบ ห้าสิบ ไปแล้วอะ พอถึงช่วงระยะเวลาอายุเท่านี้อะ มันถึงเป็นช่วงที่เราได้กลับเข้ามาบำรุงดูแลตัวเองอะนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์บอกว่า หากณเวลานี้คุณยังอยู่ในจุดที่ต้องได้เป็นเสาหลักให้กับคนอื่นๆ คุณอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ บางอย่างที่ไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดเขาไปซะทุกอย่างก็ไม่ต้องบอกค่ะ มีก็เก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณน่ะจะต้องได้มา คือ คือบางทีคน คนบางคนนะคะ ใช้ร่างกายจิตใจทุ่มเทแรงกายแรงใจไปเพื่อที่จะหามาให้ได้มากๆ เพื่อที่จะให้พาตัวเองหลุดพ้นให้ได้ไว แต่คือทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมันนะคะ ให้คุณขณะที่คุณทำไปอ่ะ ก็ให้คุณดูแลตัวเองด้วย กินให้อิ่มนอนให้หลับ ดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก บำรุงดูแลสุขภาพ ดูแลอาหารการกิน ได้มีการหยุดนะคะ พักนะคะ หาความมั่นคงให้กับตัวเองด้วยนะคะ อืม อาจจะเป็นในลักษณะการลงทุนในระยะยาว การซื้อกองทุนแบบหยอดทีละเล็กทีละน้อย อาจจะตัดเปอร์เซ็นต์ก็ได้ว่ารายได้หามาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แน่นอนว่าคุณเอาไปให้ครอบครัวเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะตัดเอาไว้นะคะ ลงทุนต่อยอด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เอาไว้สำหรับให้กับตัวเอง บำรุงตัวเอง ดูแลตัวเอง เพราะว่าหน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้อะค่ะ มันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ร่างกายภาพลักษณ์ภายนอกของคุณมันยังมีประโยชน์กับงานที่คุณทำอยู่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือการเหมือนกับลงหน้าหน้าทองเนาะ เหมือนการแบบมีเสน่ห์เมตตา เห็นไหม รูปงาม อืม บางคนก็ยังต้องได้ใช้รูปร่างหน้าตา เพราะฉะนั้นหากคุณสามารถที่จะจัดการวางแผนชีวิตของคุณนะคะ ได้ให้มันมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นน่ะ สามารถที่จะนะคะ อ่า เขาเรียกว่า อืม ทำให้มันกลมกลืนทำให้มันปรับ balance ได้ค่ะ ทุกๆสิ่งทุกทุกอย่างนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ แบบคาดไม่ถึงเลยนะคะ เพราะมันมีเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นนะคะ จงสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ตอนนี้เหมือนดวงของคุณน่าจะกำลังสนุกกับการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆ สนุกกับการที่ได้เห็นตัวเองแล้วรู้สึกว่า เออ เรามาไกลได้ขนาดนี้นะคะ มองตัวเองแล้วรู้สึกว่า อืม นะคะ คือชื่นชมตัวเองอะ คนที่ส่องกระจกแล้วก็สามารถที่จะชื่นชมตัวเองได้ว่า เออ เราก็พัฒนาตัวเอง เราดูแลตัวเองมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วอะนะคะ มันทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะ นะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำอะ ใครที่ใช้รูปร่างหน้าตา ใครที่ใช้เสน่ห์เมตตามหานิยม ใครที่ต้องได้ติดต่อกับคนมากมาย เป็นที่จับจ้อง เป็นที่สนใจของคนมากมายเนี่ยบอกไว้เลยว่าหลังจากนี้อะค่ะ หน่อยว่าดวงคุณจะเปิด ใครที่กำลังคิดอยากที่จะทำอะไรเกี่ยวกับการออนไลน์นะคะ เปิดช่องสร้างตัวตนนะคะ หรือว่าทำเกี่ยวกับการเป็น อินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าเป็น Affiliate ต่างๆอะค่ะ หน่อยว่าคุณจะกำลังเป็นไปได้สวยนะ จากการที่คุณเนี่ยปรับ mindset ตัวเองใหม่ จากการที่รู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ควรโฟกัส อะไรคือสิ่งที่ควรที่จะลงทุน อะไรคือสิ่งที่ควรที่จะตัดที่จะปิด ปิดไว้เป็นความลับนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณในเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ ไฉไลกว่าเดิมแน่นอนค่ะ พลังงานแค่มีหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็มีเหนือความคาดหมาย บางคนนะอาจจะนะคะ มีดวงได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะฝันดีฝันแม่นนะคะ หรือว่าอาจจะนะคะ ได้อ่าลอตเตอรี่ได้อะไรมานะคะ ได้เลขที่ได้เลขนะน่าจะได้จากการเดินทางนะ หรือไม่งั้นก็ซื้อจากการที่คุณเดินทางไปไหนแล้วคุณอาจจะซื้อไว้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้รับ อืม ได้รับพรได้รับเงินก้อน มันมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการเดินทางนะคะ เข้ามาแบบเหนือความคาดหมายด้วยก็ได้ หรือบางทีก็อาจจะแบบได้ลูกค้ารายใหญ่อย่างเงี้ย ได้ออเดอร์นะคะ เข้ามาแบบเกินความคาดหมาย แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากผลของการกระทำนะคะ แล้วก็เกิดจากการที่คุณเนี่ยนะคะ คิดดีทำดีปฏิบัติดี ผลบุญกุศลบุญบารมีการให้ทานการช่วยเหลือ มันกำลังส่งผลงอกเงยค่ะนะคะ ก็คุณเวอร์ชั่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ น้อมรับนะคะ สิ่งดีๆนี้ไปค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆเส้นทางของทุกคนนะคะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย